ประเพณี งานกฐิน ของวัดป่า ก็คือ ถ้ามีในลักษณะแบบนี้ ตอนเย็น ก็มีการเจริญ พระพุทธมนต์สวดมนต์ทำวัด แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์ด้วยแล้วก็มีการฟังเทศน์ การแสดงธรรมฟังเทศน์นั่งปฏิบัติธรรม ฝึกจิตฝึกใจของแต่ละท่านแต่ละคนทั้งพระภิกษุทั้ง อุบาสกอุบาสิกา คือประเพณีวัดป่าไม่มีหมอลำ ไม่มีดนตรี สิ่งเสียงดังเหล่านั้นไม่มี สิ่งเสพติดก็ไม่ให้มีโดยเฉพาะ พระโดยเฉพาะพระไม่ให้สูบบุหรี่ที่นี่ ไม่ให้สูบบุหรี่ไม่ให้มียาเสพติด <coughs> ฆราวาสญาติโยมด้วย ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติก็ต้องงด โดยเฉพาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิด ก็ต้องระมัดระวัง ในแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละกลุ่มที่เข้ามาก็ต้องมีคัดกรอง กลั่นกรอง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เย็นนี้ก็มีเทศน์ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็มีการ ถวายกฐิน กฐินสามัคคี ที่นี่ส่วนมากจะเป็นกฐินสามัคคี ให้ได้ทำทุกๆคน เป็นเจ้าภาพทุกๆคน ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ได้ไม่ต้องมาหวงไม่ไม่ใช่ว่าจะมาหวงบุญ ไม่หวงบุญให้ทำบุญได้ทุกคนลูกเต้าเหล่าหลานทุกคน ก็ได้ทำยกถวาย เรื่องกฐินก็คือเรื่องผ้านี่แหละไม่มีเรื่องอะไร เรื่องผ้าเรื่องด้ายเรื่องเข็ม ที่ต้องเอามาเย็บ ย้อมใช้ในวันนั้น ใช้ในวันนั้นคือวันทอดกฐินพรุ่งนี้เราก็มาตัดมาเย็บมาย้อมมาซักมาย้อม เย็บผ้าสบงให้เสร็จในวันนั้นแล้วไปใช้วันนั้นเลยเป็นต้น โดยเฉพาะโดยเฉพาะ เป็นผ้าขาวต้องมาย้อมแก่นขนุน ย้อมแก่นขนุนหรือสีอะไรที่มันสีแก่นขนุนนั่นแหละมาย้อม ให้มันถูกต้องตามพระธรรมวินัยที่สุดเลย อันไหนไม่ถูกต้องพระธรรมวินัย เราก็จะพยายามทำให้ถึงที่สุดเหมือนกัน อันนี้นี่คือเรื่องกฐินเป็นเรื่องของผ้า เป็นเรื่องของผ้าไม่ใช่เรื่องของ เงินเงินก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธาที่จะเอามาบูรณะ เสนาสนะต่างๆแต่เรื่องหลักๆก็คือเรื่องผ้าผ้ากฐินผ้ากฐินเท่านั้น อันนี้ก็ขอให้เข้าใจญาติโยมทั้งหลายก็ให้เข้าใจ ว่าแต่โยมผู้ที่จะมาทำหรือ ไม่ได้มาได้ยินข่าวยกมือใส่หัวก็เป็นบุญแล้ว จิตใจเราดีก็เป็นบุญ หรือว่าเราคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี มันก็เป็นบุญนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่กฐินนี่ก็เป็น การ มีอยู่เดือนเดียวตั้งแต่ออกพรรษามาจนถึงวันลอยกระทงนู่นแหละ จบกฐิน จะไปทำนอกนั้นไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราควรรู้นิดๆหน่อยๆแล้วก็พอศึกษาไป ศึกษาไปกับครูบาอาจารย์ศึกษาใน ยูทูบ ก็ดีศึกษาในผู้รู้ต่างๆก็ดีก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีงามวันนี้ก็มี ท่านรองนายก โดยเฉพาะรู้จักลุงหนวดนี่แหละมาเกือบทุกปีเกือบทุกปีท่านรองนายกมาเกือบทุกปีมาปฏิบัติธรรม มาร่วมสวดมนต์ทำวัดมาร่วมฟัง ธรรมมาร่วมทำ ในสิ่งที่ดีงามที่มันเกิดขึ้น ในสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติอะไรปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติที่ กายของเราปฏิบัติที่วาจาของเรามีกายก็ไม่เบียดเบียนใครมีวาจาก็พูดในสิ่งดีๆอันนี้คือคนได้ปฏิบัติธรรม ขับรถอยู่ก็ปฏิบัติได้ ทำที่ทำงานอยู่ก็ปฏิบัติได้อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ นี่ขอให้คุณคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีนั่นแหละคือนักปฏิบัติธรรม บางทีไปนอนวัดอยู่ไปนั่งสมาธิอยู่ แต่ว่าจิตมันก็ส่งไปโน่นไปอิจฉาพยาบาทคิดอาฆาตอย่างนั้นมันไม่ได้ปฏิบัติธรรม มันเป็นแค่รูปแบบใจมันไม่เป็นธรรม ใจต้องเป็นธรรมคือคนได้คือคนที่ได้ปฏิบัติธรรมคือคนได้ปฏิบัติธรรมนั่นเองอันนี้ก็ ขอพูดนิดๆน้อยๆพอเป็นกำลังจิตกำลังใจกับ ลูกศิษย์ลูกหา ลุงหนวดนี่แหละท่านรองนายกนี่ ท่านรองนายกเทศบาลจากจังหวัดร้อยเอ็ดขนาดอยู่ไกลนะ อยู่ไกลท่านก็ยังอุตส่าห์มาไม่ใช่ธรรมดาก็ถือว่าเป็นบุญของท่าน เป็นบุญของท่านเป็นกุศลของท่านที่ท่านได้สั่งสมมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันท่านก็ยังไม่ลืมทำไมถึงท่านไม่ลืมเพราะท่านเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง กับบุญกับกุศลเกี่ยวข้องกับคุณงามความดีเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เกี่ยวข้องกับชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของปวงชนชาวไทยทุกทุกท่านทุกคนทั้งอยู่ในประเทศนอกประเทศก็ดีก็ขออนุโมทนากับลุงหนวดท่านรองนายก เจริญพร